ครับ จริงๆแล้วมาที่นี่ ได้อะไรแล้วก็ได้เยอะครับได้ได้มากๆเลยเพราะว่าจริงๆตั้งใจมาเปลี่ยนตัวเองนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนแบบเปลี่ยนทางที่ดีเปลี่ยนในทางที่ ที่เราเรามีแล้วเราก็ไม่มี ทุกๆคนนะครับอย่างในมิตรที่ดีที่ว่าเหมือนผมอ่ะ จะจะมีเรื่องปัญหาเรื่องขาก็มีพี่วุฒินะครับแล้วก็พี่แล้วก็โค้ชทุกท่านนะครับแล้วก็อาจารย์นายชยันนะครับที่ช่วยเหลือ แต่ก็ ทุกคนนะครับก็มีรอยยิ้มให้กันนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ก็ตั้งใจว่าวันนี้เรารู้เรื่องนี้แล้วนะครับเราก็อยากจะเอาเรื่องนี้ ไปชวนนะครับก็คือ ครั้งแรกครับคนที่ไม่ที่ไกลตัวเราเราบอกไม่ได้แต่ต้องบอกคนใกล้ตัวก่อน ก็ครั้งหน้านะครับก็คือ คิดว่าจะพาครอบครัวเข้ามาอยู่ในนี้ครับก็คือเข้ามา ปฏิบัติธรรมนะครับแล้วก็มีทีมงานหลายๆท่านที่อยากเข้ามาด้วยครับอาจารย์พ่อก็ แค่นี้ครับขอบคุณครับ